แบบฝึกหัด เจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสามหลักโดยการตั้งคูณนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนข้อที่หนึ่งนะคะ สามร้อยสิบสองคูณสองนะคะ สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสามเป็นหก คำตอบเป็นหกร้อยยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปข้อที่สอง หนึ่งร้อยสิบสองคูณสี่นะคะ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ คำตอบ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะคะ ต่อไปข้อที่สาม สามร้อยสามคูณสามนะคะ สาม สามเป็นเก้า สาม ศูนย์ได้ศูนย์ สาม สามเป็นเก้า คำตอบ เก้าร้อยเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ หนึ่งร้อยเอ็ดคูณห้านะคะ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า ศูนย์ได้ศูนย์ ห้า หนึ่งเป็นห้า คำตอบ ห้าร้อยห้า นะคะ ต่อไปข้อห้านะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูณแปด เติมแปดตรงนี้นะคะ แปด หนึ่งเป็นแปด แปด หนึ่งเป็นแปด แปด หนึ่งเป็นแปด คำตอบเป็นแปดร้อยแปดสิบแปดนะคะ ต่อไปข้อที่หก สี่ร้อยสิบคูณสองนะคะ ก็จะเป็น สี่ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็สองนะคะ สอง ศูนย์ได้ศูนย์ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สี่เป็นแปด คำตอบเป็นแปดร้อยยี่สิบนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ หาผลคูณ หนึ่งร้อยเอ็ดคูณเจ็ดนะคะ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด ศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด คำตอบ เจ็ดร้อยเจ็ดนะคะ ต่อไปข้อที่สอง เก้าคูณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า หนึ่งเป็นเก้า คำตอบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ สามคูณสองร้อยยี่สิบสาม สาม สามเป็นเก้า สาม สองเป็นหก สาม สองเป็นหก คำตอบ หกร้อยหกสิบเก้า นะคะ ต่อไป สองคูณด้วยสามร้อยสาม สอง สามเป็นหก สอง ศูนย์ได้ศูนย์ สอง สามเป็นหก คำตอบ หกร้อยหก นะคะ ต่อไปข้อห้า สี่คูณหนึ่งร้อยยี่สิบส สอง สี่ สอง เป็น แปด สี่ สอง เป็น แปด สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะ ต่อไปข้อหก ห้าคูณหนึ่งร้อยสิบนะคะ ห้า ศูนย์ ได้ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า หนึ่ง เป็น ห้า คำตอบ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบข้อที่หนึ่ง สามร้อยสามสิบคูณสอง สามร้อยสามสิบ คูณสอง สอง ศูนย์ ได้ ศูนย์ สอง สาม เป็น หก สอง สาม เป็น หก คำตอบ หกร้อยหกสิบ นะคะ ต่อไปข้อที่สอง หนึ่งร้อยสาม คูณสาม นะคะ สาม สาม เป็น เก้า สาม ศูนย์ ได้ ศูนย์ สาม หนึ่ง เป็น สาม นะคะ คำตอบ สามร้อยเก้า นะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ หกคูณหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คูณหก หก หนึ่ง เป็น หก หก หนึ่ง เป็น หก หก หนึ่ง เป็น หก คำตอบ หกร้อยหกสิบหก นะคะ ต่อไป สองร้อยสอง คูณสี่ สองร้อยสอง คูณสี่ สี่ สอง เป็น แปด สี่ ศูนย์ ได้ ศูนย์ สี่ สอง เป็น แปด คำตอบ แปดร้อยแปด นะคะ ต่อไปข้อห้านะคะ สามร้อยสามสิบสอง คูณสาม สามร้อยสามสิบสอง คูณสาม สาม สอง เป็น หก สาม สาม เป็น เก้า สาม สาม เป็น เก้า คำตอบ เก้าร้อยเก้าสิบหก นะคะ ต่อไป แปด คูณหนึ่งร้อยสิบ นะคะ หนึ่งร้อยสิบ คูณแปด แปด ศูนย์ ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เป็น แปด แปด หนึ่ง เป็น แปด นะคะ คำตอบ แปดร้อยแปดสิบ นะคะ